สิบหกนาฬิกา เฮลิคอปเตอร์สีเขียวลายพลอย มีตรารอยัลไทยเนวี่ก็บินตีวง โรเตอร์ตัดอากาศดังปัดๆอยู่เหนือกองบังคับการเขตหนองคาย แล้วค่อยๆโรยตัวลงกับพื้นอย่างนิ่มนวล ชายฉกรรจ์สี่คน แต่งกายด้วยเครื่องแบบชุดพรางสีเขียวสลับดำสวมหมวกแบบนาวิกโยธิน มือข้างขวาหิ้วเป้สนามกระโดดลงจากห้องโดยสารเฮลิคอปเตอร์ วิ่งก้มศีรษะหลบใบพัดจนกระทั่งพ้นรัศมีของลานจอด แล้วจึงเดินขึ้นไปบนห้องรับรองของกองบังคับการเขตหนองคายด้วยท่าทางรีบร้อน กระผม มาจากหน่วยซิลครับผม ชายฉกรรจ์รูปร่างผอมแต่ดูท่าทางแข็งแรงเอ่ยรายงานตัวกับผบ.นปข.ด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ขอบใจไอ้หนอง มากันทั้งหมดสี่คนแค่นั้นหรือผบ.นปข.เอ่ยถามอย่างอารมณ์ดี ห้าคนครับท่าน ชายฉกรรจ์คนเดียวกับที่รายงานตัวว่ามาจากหน่วยซิล ซึ่งเป็นหน่วยรบที่มีความชำนาญในด้านงานจารกรรมและก่อวินาศกรรมใต้น้ำเป็นพิเศษ ตอบขึ้นมาพร้อมกับเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำเย็นขึ้นมาดื่มเกือบค่อนแก้ว เอา และอีกคนหายไปไหนล่ะผบ.นปข.ย้อนถามด้วยความเคลือบแคลงใจ หัวหน้าทีมของพวกผม ถูกย้ายมาปฏิบัติราชการลับที่หนองคายล่วงหน้าตั้งสองปีแล้วครับ ชายฉกรรจ์คนเดียวกันตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆขึ้นตรงกับนปขไหมผบ.นปขซักถามด้วยความแปลกใจ ขึ้นตรงต่อผู้บัญชาการทหารเรือโดยตรงครับท่าน นี่ครับคำสั่งจากท่านผู้บัญชาการทหารเรือ ในขณะที่พูด ชายฉกรรจ์ในเครื่องแบบชุดพลางซึ่งไม่มีเครื่องหมายยศใดๆติดอยู่เลยก็ยื่นซองเอกสารสีขาว มีตราครุฑติดอยู่ให้กับผบ.นปขด้วยอาการสำรวม รองผบ.นปขซึ่งนั่งเคียงข้าง เอื้อมมือไปหยิบซองจดหมายตราครุฑขึ้นมาฉีกและดึงจดหมายราชการข้างในยื่นส่งให้ผบ.นปขอ่านเป็นอันดับแรกผบ.นปขอ่านรวดเดียวจบ และยื่นส่งให้รอง พลางพูดด้วยสีหน้าแปลกใจ ไม่เห็นเกี่ยวกับหัวหน้าทีมของพวกคุณนี่ มันเป็นคำสั่งปล่อยตัวพวกค้าของเถื่อนที่พวกเราจับได้เท่านั้น แปลก แปลกมาก ผมงงจริงๆทำไมผู้บัญชาการกองทัพเรือถึงมีคำสั่งปล่อยตัวไอ้หมอนี่ นอกจากมันจะเป็นพ่อค้ารถเถื่อนแล้ว บางครั้งมันก็ยังรับจ้างขนคนลาวข้ามฟากอีกด้วย ครั้งสุดท้าย ดูเหมือนจะโดนพวกฝั่งสายตามล่าตัวถึงในป่าช้าหลัง ถ้าไม่ได้คนของกอรมนช่วยเอาไว้ ป่านนี้ไอ้หมอนั่นคงโดนเก็บไปเรียบร้อยแล้ว รองผบ.นปข พูดขึ้นมาด้วยสีหน้าแปลกใจไม่แพ้ผบ.นปขเท่าใดนัก หัวหน้าทีมของพวกคุณชื่ออะไรผบ.นปข หันไปถามนักก่อวินาศกรรมใต้น้ำด้วยความสนใจ เรือเอกเพชรภูพันธ์ครับผม ชายฉกรรจ์จากนักก่อวินาศกรรมใต้น้ำตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ไอ้นักขาของเถื่อนที่กอรมนจับตัวเอาไว้ ฐานสงสัยจะเป็นแนวที่ห้าของลาวแดงชื่อนาวินมั่นคง มันไม่ใช่เรือเอกเพชรภูพานหัวหน้าทีมของคุณแน่ๆ เมื่อมีคำสั่งก็ต้องปล่อยมันไป ผบนปข พูดถึงนาวิน นักขารถเถื่อนซึ่งมีพฤติกรรมอันน่าสงสัยว่าจะเป็นสปายของลาวแดงที่โดนกอรมนจับตัวเอาไว้ด้วยความสงสัยว่าจะเป็นคนคนเดียวกับเรือเอกเพชรภูพาน แต่เมื่อคำนึงถึงเหตุผลแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ และเมื่อมีคำสั่งปล่อยตัวจากผู้บัญชาการทหารเรือผบนปขซึ่งรับผิดชอบอยู่ก็ต้องโทรศัพท์ติดต่อไปยังสถานกักขังตัวนาวินทันที ผมขออนุญาตไปตามตัวหัวหน้าทีมของผมก่อนครับ หลังจากได้ยินโทรศัพท์สั่งปล่อยตัวพ่อค้ารถเถื่อนออกจากห้องขังเรียบร้อยแล้ว ชายฉกรรจ์ในทีมก่อวินาศกรรมใต้น้ำก็ขออนุญาตผบนปข ไปตามตัวหัวหน้าชุด ซึ่งเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ราชการลับอยู่ในเมืองหนองคายล่วงหน้าก่อนแล้วถึงสองปีเต็มๆทันที คุณรู้ที่พักของเขาหรือเปล่าล่ะจะให้ช่วยเหลืออะไรก็บอกมาไม่ต้องเกรงใจทางนี้สนับสนุนเต็มที่ผบนปขพูดออกมาอย่างอารมณ์ดี ผมทราบครับ หัวหน้าเพชรถีบสามล้ออยู่ที่ท่าเสด็จ ผมไปคนเดียวก็ได้ ขอบพระคุณครับ ชายฉกรรจ์จากทีมก่อวินาศกรรมใต้น้ำรีบปฏิเสธความช่วยเหลือของผบนปข เหมือนกับจะปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ จะเอาอย่างนั้นก็ได้ ลอง ช่วย take care ด้วย พาเขาไปพักผ่อนในที่พักนายทหารเลย ผมมีธุระกับผู้ว่าขอตัวสองชั่วโมงผบนปข สั่งให้รองผบนปขช่วย take care ทหารจากหน่วยซิลเสร็จแล้วก็พาตัวเองออกไปจากห้องรับรองด้วยท่าทางรีบร้อน หลังจากทหารหน่วยซิล ถูกพาตัวเข้าไปที่ห้องรับรองของนายทหารสัญญาบัตรเรียบร้อยแล้ว ชายฉกรรจ์คนที่มีลักษณะท่าทางเหมือนก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาของทหารทั้งสามคนกระชากแวบออกจากที่พักอย่างรวดเร็ว เป้าหมายก็คือ ท่าผาเสด็จอันเป็นท่าเรือที่ใช้ติดต่อเป็นทางการกับประเทศเราซึ่งมองเห็นลิบๆอยู่คนละฝั่งโขงนั้น อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา เรือเอกเพชรภูพันธ์หัวหน้าชุดก่อวินาศกรรมใต้น้ำซึ่งอยู่ในคราบสามล้อรับจ้างเมืองหนองคายก็ถูกพาตัวเข้ามาในเรือนพักของนายทหารสัญญาบัตรในสภาพที่ซ่อนเร้นที่สุด กว่าที่รองผบนปขจะเข้ามาภายในห้อง เรือเอกเพชรภูพันธ์ซึ่งขณะนี้โกนผมออกจนศีรษะโหลนเหมือนกับพระบวชใหม่ก็จัดแจงใช้ฝุ่นสีดำพรางหน้าและศีรษะ ตลอดจนมือที่ยื่นโผล่ออกมาจากชุดเครื่องแบบดำมิดหมีไปหมดแล้ว กลับผมเรือเอกเพชรภูพันธ์ครับผม เรือเอกเพชรภูพันธ์ ลุกขึ้นยืนชิดเท้าและก้มศีรษะทำความเคารพ เมื่อรองผบนปขปรากฏตัวเข้ามาในห้อง รองผบนปขยื่นมือให้เรือเอกเพชรภูพันธ์จับ สายตาจ้องจับรูปร่างและใบหน้าอันขมุกขมอมของนายทหารเรือผู้ปฏิบัติการลับแวบหนึ่ง ปากก็พูดออกมาอย่างอารมณ์ดี รู้สึกคุ้นๆหน้าเหลือเกิน เราเคยพบกันมาก่อนหรือเปล่าไอ้น้องชาย ผมเคยถีบสามล้อให้ท่านลองนั่งสองสามครั้งครับ เรือเอกเพชรภูพันธ์ตอบด้วยน้ำเสียงนอบน้อม เล่นเอารองผบนปขหัวเราะกากออกมาด้วยความชอบอกชอบใจ และหลังจากคุยถึงสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ชั่วครู่หนึ่ง แผนการจู่โจมเข้ายึดศพพันจ่าตรีพิทักษ์ซึ่งถูกทิ้งอยู่บนเรือนปขก็ได้เริ่มต้นขึ้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เฮลิคอปเตอร์เครื่องเดียวกันกับที่บินมาส่งก็พาทหารทั้งห้าคนจากหน่วยซิล บินไปถึงท่ามะเฟืองโดยมีกำลังของนาวิกโยธินชุดเดิมที่เคยบุกขึ้นไปบนดอนแตงตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วได้รับคำสั่งให้ถอนตัวกลับมาร่วมบรรยายสถานการณ์ให้ฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกแง่ทุกมุม บทเรียนที่ได้รับเมื่อตอนเที่ยงทำให้แผนการทั้งหมดต้องเปลี่ยนไปอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ ปัญหามันมีอยู่ว่า กำลังหน่วยกล้าตายลาวแดงประมาณห้าสิบคนที่ยึดอยู่บนดอนแตงเมื่อตอนกลางวันจะถอนตัวไปแล้วหรือยัง เรือเอกเพชรภูพันธ์หัวหน้าชุดวินาศกรรมใต้น้ำเอ่ยขึ้นมาด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง เครื่องทียี่สิบแปดของกองทัพอากาศ ผลัดกันโจมตีดอนแตงทั้งสามสี่ระลอกทั้งทิ้งระเบิดทั้งจรวดถ้าพวกมันอยู่ได้ก็หินชาติเต็มที ผมมั่นใจว่าป่านนี้พวกมันคงถอนตัวกลับไปแล้วล่ะครับผบ.หมวดนาวิกโยธินที่บุกขึ้นไปบนดอนแตงเมื่อตอนกลางวันคาดการออกมาตามเหตุผลที่เป็นจริง ผมขอกำลังสนับสนุนหนึ่งหมวด เรือเอกเพชรภูพันธ์วางแผนการบุกขึ้นดอนแตงด้วยการขอกำลังสนับสนุน จัดไว้พร้อมแล้วครับผมจะใช้นาวิกโยธินชุดที่บุกขึ้นไปเมื่อตอนเที่ยงสนับสนุนผบ.หมวดนาวิกโยธิน พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบอากับกิริยาไม่มีความสะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้น ดวงจันทร์ทอแสงเป็นนวลใหญ่อยู่เหนือลำแม่น้ำโขง ถึงแม้เวลาจะผ่านไปจนกระทั่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็ตามแต่ทัศนวิสัยก็ยังค่อนข้างสว่างจนกำลังพลที่จะบุกขึ้นไปบนหาดดอนแตงไม่กล้าที่จะพายเรือออกจากฝั่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ก้อนเมฆทะมึนซึ่งเคลื่อนที่เข้ามาบดบังดวงจันทร์จนกระทั่งรัศมีหมองลง นาวิกโยธินและทหารหน่วยซิลอีกห้าคนจึงลงเรือพายออกจากฝั่งบ้านโพนสาอย่างเงียบเชียบ เป้าหมายก็คือเกาะเล็กๆกลางลำแม่น้ำโขงที่ชาวบ้านเรียกกันอย่างติดปากว่าดอนแตงนั่นเอง ความมืด ทำให้นาวิกโยธินพายเรือลอบเข้าไปถึงชายหาดดอนแตงได้อย่างปลอดภัย นาวิกโยธินขึ้นจากเรือไปวางกำลังอยู่บนหาดทรายก่อนเป็นอันดับแรก ต่อจากนั้น ทหารหน่วยซิลทั้งห้าคน ซึ่งแต่ละคนก็หิ้วอุปกรณ์ในการทำงานอันหนักอึ้งเช่นจำพวกวัตถุระเบิดก็คลานตามขึ้นไปอย่างระมัดระวัง ถึงแม้จะมืด แต่เนื่องจากนาวิกโยธินชุดดังกล่าวนั้นเคยบุกขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่ง พวกเขาจึงสามารถจำทิศทางได้อย่างแม่นยำจึงไม่มีปัญหาอะไรมากนัก เงาตะคุ่มตะคุ่มที่ดังแว่วๆอยู่ในไร่แตงโมณบริเวณที่เกิดปะทะกันเมื่อตอนเที่ยง ทำให้ผบ.นาวิกโยธินต้องใช้กล้องอินฟราเรดส่องเข้าไปตรวจการด้วยความไม่ไว้วางใจ จบตอนที่สิบห้าแล้วนะครับเราติดตามรับฟังตอนที่สิบหกต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ เจออะไรผิดสังเกตหรือเปล่าครับ เรือเอกเพชรภูพันธ์ หัวหน้าหน่วยซิลคลานขึ้นไปเคียงข้างผบ.นาวิกโยธิน พลางกระซิบถามด้วยความใจร้อน ตรงบริเวณที่พวกมันเคยตั้งฐานยิงพวกผมเมื่อตอนเที่ยง มีหลุมระเบิดจากทียี่สิบแปดเต็มไปหมดเลยครับผบ.หมวดนาวิกโยธินพูดพลางใช้กล้องอินฟราเรดส่องกลาดไปในความมืดของไร่แตงโมอย่างพินิจพิจารณา กำลังพลประมาณเท่าไหร่ครับ หัวหน้าหน่วยซิลย้อนถามขึ้นมาอีก มือข้างหนึ่งคลำไปตามตะเข็บของเสื้อยางชุดมนุษย์กบ เมื่อพบกระซองปืนพกณบริเวณข้างเอวก็ใช้นิ้วชี้ปลดกระดุมเป๊ก แล้วดึงบราวนิ่งไฮพาวเวอร์ซึ่งสวมท่อเก็บเสียงเอาไว้และออกมาถือกระชับอยู่ในมือ พลางขึ้นลำด้วยท่าทางระมัดระวัง หัวหน้าจะเข้าไปในไร่หรือครับผบ.หมวดนาวิกโยธินย้อนถามเรือเอกเพชรภูพานด้วยความเคลือบแคลงใจ ถ้าไม่เคลียร์ภายในไร่ก่อนพวกผมทำงานไม่ได้แน่ อาจนั้นลงมากับผม ถ้าผมเป็นอันตราย ที่เหลือปฏิบัติงานต่อไป เรือเอกเพชรภูพันตอบไม่ตรงคำถาม พร้อมกับหันไปเรียกมนุษย์กบเจ้าของชื่ออาจนรงค์ซึ่งหมอบอยู่ข้างๆขึ้นมารับคำสั่ง แล้วต่อจากนั้นมนุษย์กบทั้งสองคนก็คืบคลานเข้าไปหาไร่แตงโม ซึ่งอยู่ห่างออกไปเบื้องหน้าประมาณสามร้อยหลาด้วยความระมัดระวัง โดยมีผบ.หมวดนาวิกโยธินใช้กล้องอินฟราเรดติดตามการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาด้วยความเป็นห่วง พอเคลื่อนที่ได้ไปถึงสองร้อยหลา อาจนรงค์ซึ่งคลานอยู่ทางด้านซ้ายมือก็ส่งสัญญาณให้เรือเอกเพชรภูพานหยุดการเคลื่อนที่ แล้วกระซิบเบาๆว่า ผมเห็นเงาคนหัวหน้า เห็นแล้ว รู้สึกจะนั่งหันหลังอยู่บนกองทรายสายมือนั่นใช่ไหม เรือเอกเพชรภูพานพูดพลางปลดเซฟปืนสวมท่อเก็บเสียงให้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะยิงได้ทันที สงสัยจะเป็นซุ่มโจมตีกลางคืนของมันกระมังครับ อาจนรงค์ออกความเห็นขึ้น ประเดี๋ยวก็รู้ เรือเอกเพชรภูพาน พูดพลางเหยียดฝ่ามือซ้ายออกไปจนสุดแล้วหงายฝ่ามือขึ้นต่อจากนั้นก็ค่อยวางด้ามปืนไฮบาวนิ่งพาวเวอร์ลงบนอุ้งมือในลักษณะประกบกันเอาไว้ ศูนย์ปืนเล็งไปที่ล่างซึ่งนั่งตะคุ่มอยู่บนกองทรายในระยะห่างไม่เกินสามสิบหลา อยู่อึดใจใหญ่ๆก็เหนี่ยวไกด้วยความปราณีตบรรจง เนื่องจากชายหาดดอนแตงเงียบสงัด กระสุนเก็บเสียงจึงได้ยินแรงกว่าปกตินิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ดังไปกว่าเสียงเปิดจุกขวดไม้ก๊อกเท่าใดนัก ล่างตะคุ่มตะคุ่มที่นั่งอยู่บนกองทรายเอียงวูบลงกับพื้นอย่างทันตาเห็น มันคว่ำลงไปแล้วครับหัวหน้า อาจนันลงกระซิบกระซาบกับเรือเอกเพชรภูพัน พร้อมขยับตัวเหมือนกับจะเคลื่อนที่ไปยังกองทรายนั่นอยู่ในที เล่นเอาหัวหน้าหน่วยซิลต้องเอื้อมมือไปจับต้นแขนเอาไว้พร้อมกับปรามด้วยความเป็นห่วง ถ่วงเวลาเอาไว้ก่อนใจเย็นๆและก็ดูเหมือนว่าเรือเอกเพชรภูพานพูดไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไปก็มีเสียงตะโกนถามจากกองทรายด้านตรงข้ามเป็นภาษาลาวดังแว่วๆมึงเฮ็ดอีหยังอยู่ล่ะบักคำเงียบ ไม่มีเสียงตอบจากล่างเพิ่งจะเอียงเข้าเมาลงไปกับกองทรายนั้น บักห่านี่กูถามคือบ่ปากวะ มีเสียงถามออกมาอีกด้วยความสงสัยเต็มที่ และพร้อมๆกันนั้นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเจ้าของเสียงก็เดินถือปืนออกมาจากกองทรายทางด้านขวามือมองเห็นอย่างถนัดตา อาจนรงค์ขยับปืนในมือ แต่เรือเอกเพชรภูพันใช้มือสะกิดห้ามเอาไว้ รอจนกระทั่งเจ้าของเสียงดังกล่าวเคลื่อนที่เข้ามายืนที่กองทรายทางด้านซ้ายมือ หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษจึงยกปืนขึ้นเล็งพลางเหนี่ยวไกด้วยความมั่นใจ แม่นเหมือนกับผีจับยัด ร่างที่กำลังยงโยยงยกเหมือนกับจะก้มลงในหลุมหลังกองทรายล้มตึงคว่ำหน้าลงกับพื้นโดยไม่มีเสียงร้องสักแอะเดียว สองล่ะครับหัวหน้า อาจนรงค์พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป เรือเอกเพชรภูพานก็ออกคำสั่งขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเด็ดเดียว หัวหน้าจะเข้าไปยึดกองทรายทางด้านขวามือ อาจนรงค์สาย ระวังตัวหน่อยนะ โดยไม่มีอาการลังเลใจใดๆทั้งสิ้นพอออกคำสั่งเสร็จเรือเอกเพชรภูพานก็ถือปืนคืบคลานเข้าไปหากองทรายทางด้านขวามือทันที เล่นเอาอาจนรงค์ต้องรีบคลานแยกออกไปทางด้านซ้ายมืออย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ ห้านาทีผ่านไป สองมนุษย์กบเดนตายจากหน่วยซิลก็ช่วยกันลากศพทหารลาวแดงผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองออกจากหลุมทรายที่ดัดแปลงเป็นจุดเอาโพสต์ หรือจุดตรวจการนอกที่ตั้ง และหันขาสายปืนกลเบาซึ่งตั้งเอาไว้หลุมละกระบอกเข้าไปในไร่แตงโมเตรียมเอาไว้พร้อมเสร็จ หลุมเพาะนี่คือหลุมระเบิดจากทียี่สิบแปด ปัญหามันมีอยู่ว่าศพที่โดนระเบิดเมื่อตอนเที่ยงพวกมันซ่อนเอาไว้ที่ไหน เรือเอกเพชรภูพานพึมพำออกมา พร้อมกับหันไปรอบๆตัวด้วยความแปลกใจ ตอนมาราชการลับหัวหน้าเคยขึ้นมาดอนแตงนี้หรือเปล่าครับ อาจณรงค์กระซิบถามหัวหน้าซิลขึ้นมาด้วยความสนใจ เดือนหนึ่งตั้งสามสี่ครั้ง ที่นี่นอกจากจะมีชาวบ้านมาทำไร่แตงโมแล้วคนของฝั่งโน้นก็ยังแทรกซึมเข้ามาอีกด้วย เรือเอกเพชรภูพัน เล่ายังไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไปประสาทตาของเขาก็มองเห็นแสงไฟเหมือนกับแสงบุหรี่วอมแวมอยู่ในไร่แตงโมเบื้องหน้าสองจุด แสงบุหรี่พวกมันกำลังเคลื่อนที่เข้ามา หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษกระซิบ พลางแนบท้ายปืนกลเข้ากับบ่าขวา สายตาจ้องผ่านศูนย์เล็ง มือข้างหนึ่งเอื้อมไปปลดเซฟปืนเตรียมพร้อมเอาไว้ ปากก็กระซิบต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงเรียบๆอาจณรงค์ กลับไปประจำปืน อย่าเพิ่งยิงรอคำสั่งจากหัวหน้าก่อน และก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ทันสิ้นเสียงคำพูดของเรือเอกเพชรภูพานด้วยซ้ำไป อาจณรงค์ก็คลานฉากแวบเข้าไปประจำในลังปืนกองทรายทางด้านซ้ายมืออย่างชนิดแทบไม่หายใจ อึดใจใหญ่ๆต่อมาก็ปรากฏเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่เบื้องหน้า แสงจันทร์ที่สาดลงมาทำให้มองเห็นร่างชายฉกรรจ์สองคน ซึ่งขณะนี้คงจะดีดก้นบุหรี่ทิ้งไปแล้วเคลื่อนที่เข้ามายังเอาโพสต์ทั้งสองด้วยท่าทางที่ปราศจากความระมัดระวังตัวอย่างสังเกตเห็นได้ชัด และนอกจากนั้นก็ยังปรากฏเสียงพูดคุยกันเป็นสำเนียงคนภาคกลางอย่างชัดถ้อยชัดคำดังแว่วๆเข้ามาอีกด้วย คืนนี้พวกมันจะบุกขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยาก กูรู้นิสัยพวกมันดี พวกนี้ทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม กูว่าคืนนี้ยัง แต่พรุ่งนี้ไม่แน่ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงปรามาสทหารไทยจากชายฉกรรจ์ทั้งสอง ทำให้หัวหน้าหน่วยซิลใบหน้าร้อนเผาขึ้นมาอย่างช่วยเหลือไม่ได้ ปืนเบรานิ่งไฮพาวเวอร์สวมท่อเก็บเสียง ซึ่งยังมีกระสุนเหลืออยู่ในแมกกาซีนอีกไม่ต่ำกว่าสิบนัด ถูกยกขึ้นมายิงรวดเดียวสี่นัดซ้อนๆ ร่างทั้งสองที่กำลังนินทาทหารไทยอยู่เบื้องหน้าสะดุ้งขึ้นสุดตัว และเอียงคว่ำลงกับพื้นนิ่งสนิทในบัดดล อาจณรงค์ถือปืนเก็บเสียงคลานพรวดออกมาจากหลุมทราย เขาหายเข้าไปที่ร่างชายฉกรรจ์ทั้งสองจะชั่วอึดใจใหญ่ๆก็คลานกลับเข้ามายังหลุมทราย ที่เรือเอกเพชรภูพานหมอบอยู่พลางกระซิบออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น อีกคนหนึ่งยังไม่ตายครับหัวหน้า หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษ เอื้อมมือลงไปในกระเป๋าข้างๆแนวตะเข็บเสื้อมนุษย์กบ และดึงวิทยุขนาดเล็กออกมาวางบนฝ่ามือ ดึงสายอากาศออกจนสุด กดขี่ข้างๆตัวเครื่องสองสามครั้ง มีเสียงขี่วิทยุ กดสองครั้งตอบดังกลับมาพอได้ยินจากลำโพงขนาดจิ๋วนั้น นาวิกโยธินกำลังเคลื่อนที่เข้ามาแล้ว เรือเอกเพชรภูพานหันไปกระซิบบอกผู้ใต้บังคับบัญชา พร้อมกับยัดเครื่องรับวิทยุลงในกระเป๋าตามเดิม ต่อจากนั้นก็หมอบรออยู่หลุมทรายจนกระทั่งนาวิกโยธินและทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษอีกสามคนเข้ามาสมทบ แผนการบุกเข้าไปในไร่แตงโมจึงถูกวางขึ้นอย่างรอบคอบ จากการสำรวจศพทหารเหล่าแดงปรากฏว่าสามคนโดนกระสุนเก็บเสียงตายสนิท ส่วนอีกคนยังพอมีลมหายใจพะงาบพะงาบอยู่ ฉีดมอร์ฟีนผมจะรีดข่าวจากมัน เรือเอกเพชรภูพานออกคำสั่งให้หน่วยนาวิกโยธินฉีดมอร์ฟีนให้ทหารเหล่าแดงที่รับบาดเจ็บไปเข็มหนึ่ง แล้วเริ่มซักถามข่าวกรองทันที มีทหารอยู่บนดอนแตงอีกกี่คน ไม่มีอีกแล้ว ข้ามไปเที่ยวลอยกระทงฝั่งโน้นกันหมด ทหารลาวแดงตอบด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่น กับระเบิดล่ะ ในไร่แตงโมมีกับระเบิดอีกหรือเปล่า เรือเอกเพชรภูพานย้อนถามอีก มีเยอะแยะ พวกเราวางกับระเบิดตั้งแต่ในไร่จนกระทั่งถึงตัวเรือนปข พวกคุณขึ้นไปบนเรือไม่ได้หรอกกลับไปดีกว่า จบตอนที่สิบห้าและตอนที่สิบหกเลยนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ